ถามพี่น้อง ถามคุณวันลบว่าท่านเขากับอย่างน้อจ้า เพราะว่าอัน งานงานแล้วสาพี่น้อง ก็กินข้าวกินน้ำกัน ก็หันมาเบิ่งนาฬิกาก็สองทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง ดึกตืบผิดผิดสังเกตแล้วคุณคุณคุณปนัดดาเนาะ ที่จริงอ่าของคุณปนัดดาก็อ่า ช่องใหญ่กว่าของเยนิดเนาะพี่น้องเนาะก็คนติดตามก็ ก็มาไลฟ์ทุกวัน ของเยนิดแทบจะไม่เป็นเวลาเนาะบางทีก็ จะไลฟ์ช่วงเช้าสี่โมงอ่ะบางวันอ่ะเออตรงตรงที่เยนิดอยู่เนี่ยเป็นที่พักทำงานค่ะ เพราะว่าวันหยุดถึงจะได้กลับบ้านจ้ะพี่น้องอ่าอาทิตย์หนึ่งจะได้กลับครั้งหนึ่งนะคะคุณ อ่าคุณปนัดดาบอกว่าเปิดเปิดบ้านทุกวันเหรอคะเวลาเดียวกันเลย อ่าคุณ ถามทุกคนด้วยจ้าคุณสุธาเหมือนสุอาสาทาโอ้ย พี่น้องคอยอ่านสื่อโมผิดพี่น้องอ่ะคุณ คุณเอเชียวันนี้ไม่ลืมชื่อนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีกินข้าวกินน้ำกันยังนอกจากพี่น้องงานแล้วก็อ่าเคลียร์งานเคลียร์อะไรแล้วก็ กินข้าวแล้วก็มานั่งไหลสัก สี่สิบนาทีกับพี่น้องบางคนเพื่อนเพื่อนกับไลแค่ตอนนี้ไม่ต้องสะสมนาทีแล้วเนาะของเยนิดก็ผ่านมาได้น่าจะสองเดือนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าตอนแรกเราสะสมนาทีใช่ไหมอ่าพอมาไลฟ์ครึ่งชั่วโมง แต่ของเยนิดเอาก็เลยเอาสี่สิบนาที ให้มันนิดนั่นนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ไหม ของคุณปนัดดาก็เปิดหนึ่งทุ่มเนาะ คุณนวลเอ่อคุณปนัดดาสวัสดีไปไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไอ้หอดสี่สิบนาทีก็ลง ทานข้าวกันหรือยังเนาะทุกคน คุณสุน้องทั้งเทือกับบ่ไหว แต่ว่าก็ตอบเที่ยงคืนหาทุ่มเที่ยงคืนทุกมื้อกับพี่น้อง มันเป็นช่วงที่ว่า ต้องเข้าไปกลางคืนในชั่วโมงหนึ่งนะคะตอนผ่านเสร็จแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งมาตลอดเพิ่งมาเปลี่ยนช่วงหลังๆค่ะสักประมาณสี่สิบนาทีเพราะว่า เวลาเวลาไม่ค่อยไม่ คุณยายคำตันครึ่งใช่ไหม ของยายนิดไม่เคยไลฟ์ครึ่งมีแต่สี่สิบนะคะพี่น้องแต่ก่อนก็เป็นชั่วโมงหนึ่งนะเมื่อก่อนยายนิดพี่น้องตอบตอบฮอดเที่ยงคืนผมได้ทุกมือเลยตอบถึงเที่ยงคืนทุกวันเลยก็ก้มหน้าก้มตาพี่น้องบางเทื่อกะก็บ่ไหวเนาะพี่น้องตรงดูนาทีอ๋อมันไม่มีตั้งนานแล้วคุณวิไล ไม่มีตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอเรา อ่าเออตรงตรงที่เยนิดอยู่เนี่ยเป็นที่พักทำงานค่ะเพราะว่าวันหยุดถึงจะได้กลับบ้านจ้ะพี่น้องอ่าอาทิตย์หนึ่งจะได้กลับครั้งหนึ่งนะคะคุณเนาะ คุณปนัดดาสวัสดีคุณพรณภาค่ะ อ่านผิดอ่านถือขอโทษขออภัยพี่น้องเรื่องเถื่อลิ้นพันกันค่ะขอบคุณพรณภาคุณพรณภาในเย็นนี้ก็จะเห็นอยู่บ่อยๆเนาะพี่น้องเนาะบางทีเราก็ไปเห็นอ่า ทางผล อ่าคุณนวลมณีขอตัวขึ้นไลฟ์สามทุ่มจ้าน้องน้องอ๋อคุณนวลมณีขึ้นสามทุ่มใช่ไหมจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้องด้วยขอบคุณทายคุณสุหรือเปล่าคะคะ ทักทายคุณสุใช่ใช่ไหมคะจ้าขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องด้วยขอบคุณที่แวะมาทักทายวันนี้เขาบ่ลืมซื้อเจ้าเด้ คุณเอเชีย เพราะว่านี่เคยนึกบ่ออกเลยนึกจังไดก็บ่ออกคุณเอเชีย เห็นโปรไฟล์กันได้นะจ๊ะ คุณรัศมีวงทองเป็นยังไงบ้างเนาะพี่น้องทุกคนนะคะ พี่โน่นนี่นั่นพี่น้อง เกือบตีหนึ่งอ่ะกลัวเสียแน่นอน เป็นอย่างนี้ประจำทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะจะบ่ตอบย่ำขึ้นก็จะสิไปตอบย่ำไหนพี่น้องเนาะงานก็บ่ทันได้เสร็จดีดอกแต่พี่น้องก็สิไปเคลียร์งานสักจักหน่อยแล้วก็จะไปนั่งตอบคอมเมนต์ฮอดเพื่อนละหาหาทุ่มพี่น้อง ของเยนิดโบนัสก็โอ้ยไอเนี่ย ก็เหรียญก็ขยับไม่ค่อยดีค่ะคุณปนัดดา ก็ส่งคลิปอ่ะคุณยายคำตันบอกยายขอตัวไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก่อนนะคะจะง่วงก่อนจ้าขอบคุณหลายๆค่ะคุณยายคำตันอ๋อขอบคุณมากมายค่ะค่ะคุณปนัดดาใช่ค่ะต้องมีอะไรสักอย่าง แต่ว่าหาไม่เจอใช่ไหมใช่ไหมผิดผิดปกติแล้วคุณคุณปนัดดา ลองลองพี่น้องแต่ว่าขยับขยับอยู่แต่ว่าขยับบ่บ่ไหวปานใดเนาะพี่น้องเนาะคอมคอมเมนต์ก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะอ่าคลิปหนึ่งพี่น้องเนาะอ่าจะอยู่ที่อ่าเจ็ด สวัสดีค่ะค่ะ คุณคุณอ่าวันลบสวัสดีลูกสาวว่าสั้น คุณปนัดดาบอกว่าทานข้าวกับอะไรคะวันนี้คุณว่า อ่าใครจะไปไหนก็ไม่ว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะทักทายค่ะคุณอะไรเนาะ เริ่มเบิงตั้งอ่าเสียบชาร์จไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อเช้ากะช่วงบ่ายก็ตอบคอมเมนต์หมู่อยู่เด้แต่ว่ากับบ่ทันได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะเหมือนมันอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราไม่ค่อยได้เข้าไปคอมเมนต์หรือว่าไม่ค่อยเห็นหน้าฟีดอะพี่น้องมันมันก็จะไม่ค่อยเห็นกันเนาะ หอดคือเก่าค่ะเพื่อนๆเนาะ อาจจะถึงแน่บ่ถึงแน่เพราะว่ามันเวลามันนั่นบ่ค่อยนั่นปานใดเนาะค่ะ ค่ะงานกันเนาะพี่น้องเนาะเห็นคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆอยู่เนาะคุณนวลนภาโอ้ยพรนภา กำลังชมเนาะพี่น้องเนาะน้องแต่ว่า ตอบบ่ทันเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานไปนำเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะฝนตกไปแล้วค่ะอากาศเย็นจ้าพี่นิดอ๋อ ค่ะคุณพรนภาคุณพรนภาในเย็นนี้ก็จะเห็นอยู่บ่อยๆเนาะพี่น้องเนาะบางทีเราก็ไปเห็นอ่า ทางผมนะคะคุณนวลมณีเนาะเยนิดว่าจะถามอยู่เอ๊ะคุณนวลมณีเขาไลฟ์ส่วนมากจะไลฟ์ช่วงกลางคืนแต่เยนิดจำเวลาไม่ได้แต่รู้ว่าไลฟ์กลางคืนนะแต่ขอขอขอบคุณที่ทักทายจ้ายินดีที่ได้รู้จักอ่าคุณปนัดดาทักทายคุณ ทักทายคุณอ่า ดูไม่ได้แล้วนะคะคุณวิไลมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย อ่าก็รอตั้งค่าอย่างเดียวเนาะคุณวิไลเนาะก็ลงคลิปไปเรื่อยๆเห็นขึ้นอ่ะ ขึ้นหน้าฟีดเลยเมื่อตอนเย็นอ่ะยินเข้าไปอ่ะ ก็เลยรีบกดเข้าไปทักเนาะพี่น้องเนาะพอเข้าไปเพิ่นก็ค่ะทุกคน อะไรถ้าเกิดว่ามันผ่านเขาก็จะส่งการตั้งค่ามาให้เราตั้งเนาะนาทีไม่ต้องสะสมแล้วนั่นแล้วนะคะคุณวิไลให้ชั่วโมงหนึ่งนะคะตอนผ่านเสร็จแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งมาตลอดเพิ่งมาเปลี่ยนช่วงหลังๆค่ะสักประมาณสี่สิบนาทีเพราะว่า เวลาเวลาไม่ค่อยไม่ ทำตัน คุณปนัดดาเพิ่นถามจ้ะ บางทีก็เห็นเพิ่นทำงานเนาะพี่น้องเนาะอ่าเปิดมันอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะถ้าเราไม่ค่อยได้เข้าไปคอมเมนต์หรือว่าไม่ค่อยเห็นหน้าฟีดอะพี่น้องมันมันก็จะไม่ค่อยเห็นกันเนาะแต่เนาะ อ่าคุณวิไลบอกการตั้งค่า stream หาย ตรงดูนาที ตั้งค่า stream หายคุณยายคำตันอ่าเปิดหนึ่งทุ่มเอ้ย ทุ่มหนึ่งเมนเมนเมนบอจ่า เปิดเวลาเดียวกับคุณอ่ะปนัดดาปลาหมึกแห้ง อร่อยใช่ไหม คุณวิไลบอกว่าจ้าตอนนี้เขาไม่ได้สะสมนาทีแล้วแล้วเนาะก็คืออ่ะลงจำกันไปทุกคนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็สู่เฮ็ดไปน้ำกันจากเพื่อนๆเนาะคุณวันลบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆคุณวันลบไม่ใจให้ทุกคนจ้า เนี่ยก็จะลงไปเยี่ยมบ้านกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยก็อดเอาเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเด้อแวะมาส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะขอให้ปังๆกันทุกคนเนาะจ้ะพี่น้อง อย่างนี้ก็ยืนหลักที่สาม แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามีเพิ่มก็เป็นสี่ไปอะไรประมาณนี้จะจะไม่ต่ำกว่าสามเนาะ คุณคุณอ่าวันลบสวัสดีลูกสาวว่าสั้น คุณปนัดดาบอกว่าทานข้าวกับอะไรคะวันนี้คุณวันทักทายจ้าพี่น้องเนาะกินข้าวกินแรงกันเรียบร้อยหรือยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เอาช่วงนี้ก็ลงไลฟ์ก็จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนใช่ไหมคะหรือยังไงคะ โพส stream แล้วหายหรืออะไรยายนิดอ่านถูกไหมเนาะพี่น้องแมนจ่าสู่ไปน้ำกันใช่ไหม อยากทานอยากทานปอเปี๊ยะ ทำเองเลยใช่ไหมคะผิดผิดสังเกตแล้วคุณคุณคุณปนัดดาเนาะ ที่จริงอ่าของคุณปนัดดาก็อ่า ช่องใหญ่กว่าของยายนิดเนาะพี่น้องเนาะก็คนติดตามก็ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า อะไรจักสี่สิบนาทีก่อนพี่น้อง ค่างานพี่น้องเพิ่นเพิ่นแบบบ่อยากตื่นเลยทีนี้จะตื่นเจ็ดโมงทุกวันเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เจ็ดโมงแถบบ่อยากตื่นพี่น้องเพราะว่า นอนดึกทุกคืนคุณยายคำตันบอกอ่าถ้า ถ้าเห็นก็จะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับคุณปนัดดาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจให้กันและ ที่บ้านยีนี้ก็รู้สึกว่าไปปล่อยจักหน่อยแต่ตกมาแห้งค่ะ คุณปนัดดากำลังชมคุณอุบลตอนนี้เขาเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้วนะเขาเปลี่ยนระบบใหม่แล้วเนาะตอนนี้ก็คือลงคลิปลงอะไรสม่ำเสมอก็ส่งคลิปอะไรสวัสดี สวัสดีใครนอกสวัสดีคุณคุณวัชรีใช่ไหมคะ คุณปนัดดาสวัสดีคุณรัศมีถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าลองดูเนาะคุณปนัดดา อ่าคุณยายคำตาลบอกว่าสวัสดีอ่าคุณปนัดดาแบบบ่อยากตื่นเลยนี่นี่จะตื่นเจ็ดโมงทุกวันเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เจ็ดโมงแถบบ่อยากตื่นพี่น้องเพราะว่านอนดึกทุกคืนอ่า ผู้ใดมีทางไปก็ไปเด้อจ้าบ่บ่เป็นอย่างนี้ยินดีอีกเจ้าหน้าที่สองนาทีก็สิลงแล้วพี่น้อง อ่าเป็นกำลังตอนนี้ไม่ต้องสะสมนาทีแล้วเนาะของยายนิดก็ผ่าน